สวัสดีครับเพื่อนครับพี่กบมาที่สวนพี่เลียบอีกครั้งแล้วนะครับพี่เลียบก็เอาของมาลงที่นี่ที่สวนนะฮะสวัสดีครับพี่เลียบครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอาอะไรบ้างมาลงนะฮะ
วันนี้มีสารปรับปรุงดิน
ครับนี่เพื่อนๆ
ยี่สิบลูก
ครับ
จ้าแล้วก็หกสามสาม
นี่ ครับมีหกสามสามด้วยนะครับ
แปดลูก
แล้วก็มียิบซ้ำ
ยิบซ้ำ
ยิบซ้ำด้วย
จ้ะมียิบซ้ำ
นะครับ แล้วก็สารเร่งรากกำลังลงอยู่
จ้ะ
นี่ฮะเนี่ยกำลังลงเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลย
อืม อืม
ก็วันนี้นะครับพี่กบพาพี่พี่เลียบพาเดินชมสวนหน่อยครับพี่
พี่กบ จ้ะมา
ต้นนี้เป็นไงบ้างเอาเอาดอกไหมพี่ ปีนี้
ว่าจะเอาดอก เพราะว่าฉีดสารไว้หน่อยหนึ่ง
อ๋อโฉบสารไปแล้ว
โฉบไปแล้วโฉบไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อกี่ปีนะต้นนี้พี่
สามปีสี่เดือน
โอ้โหสามปีสี่เดือน
จ้าอืม
ครับเมื่อวานผมไปเห็นของพี่แดงอยู่ที่แสนตุ้ง
สองต้น จ้า
ก็อายุเท่าๆกับพี่เนี่ย
จ้า
เอ่อเขาทำดอกได้แล้ว มีดอกมาแล้วครับ
จ้า จ้า
สามปีสองเดือน
อันอันนี้เริ่ม อันนี้เริ่ม
ครับอืมแล้วปีนี้เป็นไงบ้างทุเรียนคือใบสวยกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย
สวย
ฮะ
ใบสวยใบหนา
อ๋อ
แล้วแมงไม่ค่อยกิน
อ๋อ
ใช่
โอ้โห
เขาก็เขาก็บอกเขาก็ถามว่าทำไมทำไมอ่าเอาแมลงเอาเพลี้ยอยู่
เออเนี่ย
เขาบอกเอ้า มันมีผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ทุเรียนมันไม่อยากไอ้แมงไม่อยากกินใบไม่อยากกินนั่นมันมันก็ต้านกันไหว
ครับ โอ้แล้วมีมีดอกมีดอกมาบ้างยังครับ
นี่ค่ะ
อ๋อต้นนี้นะต้นนี้เนี่ยดอกมาแล้วเนี่ยนะฮะอืม
อืม อืมอืม
แล้วโฉบสารอัตราส่วนในการโฉบสารยังไงครับพี่
ตามคุณโลดเลย
คือ
หกหก
หกร้อย
จ้ะหกร้อยแล้วก็มาหกร้อยแต่รอบสองไม่ได้ฉีด
อ๋อรอบเดียว
จ้ะ จ้ะฉีดรอบเดียวอืม
อ๋อ นี่นี่นี่
ฉีดรอบเดียว
นี่ดอกมาแล้ว
จ้ะ
โอ้โห ปีนี้กับปีที่แล้วต่างกันเยอะไหมพี่
ต่างกัน
เหรอ
ต่างกันทั้งใบทั้งต้น และต้นก็โตโตมาก
อ๋อ ต้นโตมาก
จ้ะ
ของพี่รู้สึก
เพราะว่าใส่ใส่มาเรื่อยๆเรื่อยๆต้นมันจะโตแบบดูกิ่งมัน
อืม
พี่กบดูกิ่งมันอ้วนไหม
พี่ทางดินใช้อะไร
ทางดินก็ใช้เอ่อยิบซ้ำ
ครับ
กับสารปรับปรุงดิน
อืมใช้
สลับกันนี่นี่นี่ใช้แล้วยิบซ้ำ
อ๋อ แล้ว
จ้ะ
สลับกันยังไงใช้ยังไงครับพี่
ก็สลับกันตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มตัดลูกก็จะใส่ไอสารปรับปรุงดิน
ครับ กี่โลต้นขนาดนี้
จ้ะ ต้นขนาดนี้ก็ประมาณสองโล
อ๋อ แล้วสลับกับยิปซัม
ก็กากะ จ้ะสลับกับยิบซ้ำแล้วก็ไอหกสามสามก็ใส่ไปรอบหนึ่ง
อืม หกสามสาม อ๋อ หกสามสามใช้เท่าไหร่
หกสามสามนี่ก็ใส่ประมาณ โลกว่ามั้ง
โลกว่า
จ้ะคงจะโลกว่า
อ๋อ เรียกว่าสร้างอินทรีย์วัตถุด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
ครับ
หกสามสามแล้วก็ก็ก็มาอ่า
ทางใบ
ทางใบก็เอ่อจุลธาตุอาหารพืช
อืม
นั่นแหละจุลธาตุอาหารแคลเซียมโบรอนครบ
แคลเซียมโบรอนด้วยไหม ครับ อ๋อ ครบเลย
ครบเลย
นี่แล้ว
ที่ใบมันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วดอกปีนี้ดอกมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ประมาณกี่ต้นครับ
อืมมันก็หลายต้นอยู่พี่กบเดี๋ยวถ่ายดู
หลายต้นเนาะ เออ ไป ไปชม
จ้ะ จ้ะ
โอ้ นี่นะครับ
ถ่ายดู
อายุทุเรียนของพี่กี่ปีนะเนี่ย
อันนี้หกปี
หกปี โอ
จ้ะ ปีดูต้น้มันโตมาก
ต้นโตมาก
คงจะกำลังมามั้งพี่กบนี่
โอ้โฮ
รุ่นเนี้ย
อาใช่
เอออันเนี้ยกำคงกำลังมานู่นน่ะ
ใช่ ดอกกำลังมา
กำลังมา เพราะว่ามันมายากต้นนี้
โอ้โฮ ต้นหกปีของพี่เขานะครับใบสวย
จ้ะ เนี่ยหลงลับแลก็ก็
อันนี้หลงลับแลดอกมาแล้ว
จ้ะมาแล้วนู่นนู่นข้างบนดอกมาแล้ว
โอ้โฮ เออ นี่ครับ
แต่เขาก็ยังไม่เออนั่นเท่าไหร่
ครับมีมีกี่ต้นเนี่ยหลงลับแล
เพราะว่าเขา มีอยู่สี่ต้น
อ๋อ มีอยู่สี่ต้น
จ้ะ
เออ
เนี่ยต้นนี้
นะครับ อันนี้ก็ออกดอกแล้ว
ต้นนี้อืม
อันนี้หมอนทอง
นั่น
อื้อฮือ โอ้ นี่
ก็ก็ยังไม่ถึงกับ
ครับ
เยอะเท่าไหร่
แต่ว่าพอต้นนะ
จ้ะ
พอต้น
คิดว่าพอเพราะว่าถ้าเขาไม่มาอีกก็คิดว่าพอต้น
พอต้นอืม ก็ไม่เป็นไร เราดูแลให้ดี
ไม่เป็นไร ให้ต้นเขาสมบูรณ์
อืม
เนี่ย
ใบเขาดีอะอืม
จ้ะ
กิ่งดีมากเลยพี่เก็บกิ่งไว้สวยมากเลย นี่ครับเพื่อนๆครับ เป็นทุเรียนที่นาดีนะครับอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
จ้ะ
แก่งดินสอ
แกงดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
เออ เออ พี่เลียบเนี่ย เอ่อ ทำสวน พี่กบเห็นเมื่อปีที่แล้วแต่สวนโดยสายตาแล้ว
จ้ะ
โดยรวมๆแล้วปีที่แล้ว ผมว่าปีที่แล้วกับปีนี้ ปีนี้ของพี่เขาสมบูรณ์มากนะครับ
จ้ะใบใบสวย
คือเหมือนอาจารย์โรจน์เลย
จ้ะ
พอมาดูแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงนะ
<laughs>
มอง
ใบสวย
มองต้นนะ
ขนาด ขนาดทำทำแบบว่า ใครก็ถามว่าใช้อะไรใช้อะไร
ครับ
ก็ใช้สารปรับปรุงดินของคุณโลดนั่นแหละ
เออ นี่ลูก
แบบว่าไม่ไม่อยากใช้สเปะสปะ
ช ใช่
แต่ว่าถ้าไอ้พวกเพี้ยไฟไรแดงอะไรก็สั่งตามตลาดนี่แหละ
ครับ
จ้ะก็สั่งตามตลาด
แล้วอาหารพืชเนี่ย มันเป็น พี่ใช้แบบ เอ่อ แบบ แบบขวดเล็ก ๆใช่ไหม
แบบขวดจ้ะ
มันไม่มีโลโก้ ไม่มีอะไรเลยพี่
ไม่มี
พี่มีความ เอ่อ ร รู้สึกยังไงว่า ม มันใช้แล้วมันจะได้ผลอะไรยังไง หรือหลังจากใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เราก็ไม่ต้องไปดูอะไรมาก เราดูใบทุเรียน
อ๋อเออ
เราสังเกตนี่ใบมันหนา แล้วก็ก็สวยแล้วก็ใบก็ใหญ่
ครับ ครับคือ
แล้วมันก็จะเขียวนานพี่กบ
คือ คือ
มันจะเขียวนาน ถ้าเราใส่ปุ๋ยอย่างอื่นหรือเราทำอย่างอื่นนะ เราทำแป๊บเดียวไม่ถึงเดือนมันก็ใบก็แดง ใบก็เหลืองจ้ะ
อ๋อ อ๋อ คือผลลัพธ์มันพิสูจน์ด้วยสายตาเราเห็นพืชมันโกหกไม่ได้
ใช่ นั่นแหละเขียว ใช่ เขียวนาน ทน
อ๋อ
เขาถึงมาชม คนเขาเข้ามาโอ้ยทำไมมันสวยทำไมมันสวยเขามาดู
คนมาดู
โอ้ยทำยังไงใบถึงสวยใหญ่ทำยังไงเขาจะทำได้ใบใหญ่ๆ
อืม อืม
ทำไม่ยากก็เลยว่าอย่างนี้เนาะ
โอ
เอ
อุ๊ยทุเรียน
มาแนวทางเดียวกันก็ไปไม่ยากจ้ะนั่นดูที่นี่ที่
โอ้โฮ สวยทุกต้นเลย
พี่กบ
สวยทุกต้นเลย อันนี้อะไรอันนี้อะไร
มันกำลัง อันนี้มูซันคิง
มูซังคิง
มันตายไปต้นพี่กบก็นี่
อ๋อมูซังคิง
ถึงปลูกไว้คู่ไงนี่มันตายไปต้น
อืม แต่จริงๆ
นี่ก็ได้สามปี
เออเริ่มมีดอกบ้างยังครับ
สามปี
มูซังคิง
ก็ ไม่รู้จะมีไหมนี่นี่ตุ่มๆนี่นี่
ครับ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
อืม ครับ
มันเป็นตุ่มๆจ้ะ
แต่มีไว้เหอะพี่ทุเรียนพวกนี้
อืม
มีไว้นะ เพราะตอนนี้กระแสหันมาทานทุเรียน เอ่อ เอ่อ นอกจากหมอนทองก็เริ่มมีเยอะแล้ว
ใช่
นะ ผู้คนไม่ว่าจะไทยหรือจีนเนี่ย
มัน
เริ่ม เริ่มนะฮะ
จ้ะ
นี่ฮะดอกมา
นี่พี่กบ ใส่แล้วนะเนี่ยยิบซ้ำ
นี่ อ๋อ
ยิบซ้ำอาหารพืชจุลธาตุฉีดไปแล้วนี่โบลอน
อืมแล้วตอนนี้ที่ก่อนหน้านี้พี่เอาตัวไซโตไคนินมา มา มา มาได้
เพิ่งมาถึงเมื่อวาน
อ๋อเหรอเพิ่งมา
ยังไม่ได้ฉีด
อ๋อ ยังไม่ได้ฉีด
อันอันนี้คงไม่ฉีดหรอกเพราะว่ามันเยอะต้นแล้ว
ครับไม่ต้องแล้วเอาต้นอื่น
จ้า
เออ
มันมันเยอะแล้วดอกมันอะ
ครับ
ต้นต้นนู้นก็มีแล้วจ้าจะฉีดต้นที่ยังไม่มี
อ๋อทางนู้น ยังไม่มี
จ้าว่าจะฉีดอยู่เห็นไหมพี่กบ
โอ้โฮ เนี่ย
อันนี้ก็พอต้นแล้ว
พอต้นแล้วนะ
จ้า พอต้นแล้วนี่สวยอยู่นะพี่กบ
พอต้นแล้ว ก็เห็นบอกว่าเพื่อนๆมาขอแบ่งสารปรับปรุงดินยิปซัมอะไรอาหารพืชจุลธาตุ
ใช่ อ่ะเขามาแบ่งประจำ
เออ พี่ขอบอกเพื่อนๆหน่อยสิว่าอยู่ตรงนี้อยู่หมู่อะไร
อ่ะ ตรงนี้นะทุกคนถ้าอยากได้สารปรับปรุงดินก็แวะมาแวะมาดูแล้วมาดูทุเรียน
อืม ครับ
ถ้าถูกใจก็ว่าทุเรียนมันสวยยังไง
อืม
ก็ให้มาศึกษาได้เนาะมาถามได้
โทรเบอร์โทรพี่ พี่เลียบเบอร์อะไร
จ้ะ ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดเก้าสามห้าสองศูนย์ห้า
อืม นะ ใครเพื่อนๆครับ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่กบใส่เบอร์ไว้ข้างล่างนะ
จ้ะ
ใครที่อยู่ไม่ไกลมากนักนะฮะ แถว อ่า แก่งดินสอนาดีนะฮะ ปราจีนบุรีเนี่ย มาชมได้เลย
จ้ะ
ทุเรียนปราจีนสวยเหมือนทุเรียนระยองเลย เหมือนทุเรียนเขาชะเมาเลยนะฮะ
จ้ะ <laughs>
ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์โรจน์ก็ต้องสวยแบบนั้นน่ะ
ใช่ ใช่
นะครับ นี่ดูดู
อืม ดูใบเห็นไหมพี่กบ
โอ้ ของพี่ซันเบิร์นก็เป็นไม่เยอะเนาะ
ไม่ไม่เยอะ มีอยู่ต้นเดียวต้นนู้นนู่นกัดกัดตัวข้างหน้าไปหน่อยนู่นแต่ก็มีดอก
อืม อ๋อ อ๋อ อา
นู้นต้นสุดท้าย
แล้วทางนู้นนะพี่ไปดูทางนู้นหน่อยไหมฮะ
ก็จะ
เดี๋ยวขอ
อ่ะไปทางนี้แต่ตรงนู้นดอกดอกมันก็กำลังจะมา
ขอ อืม
อันนี้ก็หลงจ้ะนี่หลงหลง
อืม หลงหลงนี่ก็หลงลับแลนะ
จ้ะเขาเพิ่งเขาเขาเพิ่งเป็นดอกเขาเพิ่งเป็นดอก
มีดอกมาแล้ว อืม อืม
อันนี้ก็หลงนี่ลมพัดยอดค่ะ
<coughs> พี่ เอ่อ <coughs> พี่เลียบเนี่ยมีเทคนิคอะไรไหมในการดูแลทุเรียนของพี่
เทคนิคเหรอ
ครับ
โอ้ดูจานโลดอย่างเดียว
การการดูแลทางดินให้ความสำคัญทางดินแค่ไหนอย่างไร
ทางดินก็คือนี่แหละ ดูแลน้ำเรื่องน้ำ
ครับน้ำ
จ้ะ ไม่ให้ขาด
ครับ
เนี่ยนี่เมื่อวานก็ลด
พี เอชดินอะไรได้ได้
ไม่ให้มันแห้ง
ได้วัดค่า พี เอชดิน
ไม่ ไม่ได้วัดเลย
อ๋อไม่ได้วัด แต่ว่าเรา เราดูแลโดยใช้สารปรับปรุงดินต่อเนื่อง
จ้ะ ใช่
อืม อินทรีย์วัตถุพวก
ใช่
อ่า ยิปซัมอะไรต่าง
จ้ะ ใช่ยิบซ้ำแล้วก็อ่าสารปรับปรุงดินสลับกัน
ๆ อืม
ยิบซ้ำก็เพิ่งได้ใส่เมื่อ เมื่อ ตอนให้แฟนเขาไปซื้ออะ
ครับ
จ้ะที่ต้นนะ
แล้วแล้วทางนี้อะพี่ เนี่ย ขอดูทางนี้ต่อ
ทางนี้ทางนี้ดอกมันก็ยังไม่เต็ม
โอ้โฮ อะเชิญ
ยังไม่เต็ม
อืม แต่ว่าเห็นว่าใบมาดี
จ้ะ
ใบมาดีมาก
หนึ่งหนึ่งสามสี่
โอ้โฮ
สี่สามค่ะ
โอ้โฮ เนี่ยดูสิเพื่อน เนี่ยใบ
อืม
แล้วแมลงไม่ ไม่ดุเหรอทางนี้
ไม่มันดู
ครับ
ดูคนอื่นเขาเอาไม่อยู่
เออ
กบทั้งหนอนทั้งอะไร
เออ
อันนี้มันก็จะมาดอกกันแหละพี่กบปีนี้
ครับพี่ใช้ เอ่อ ป้องกันแมลงอะไร เพลี้ยอะไรเงี้ย ใช้ตัวไหน?
ตามคุณโรดบอกแหละไทยไทยมีทอกแซมมั่งอาบามั่ง
อ๋อ
อาบาแมกตินมั่งแล้วก็อะไรนะ
อืม
ไอแลมด้า
แลมด้า
จ้ะ
อืม
สลับกันสลับกลุ่มกัน
สลับกลุ่มกัน
หมุนเวียน
พ่นทุก ๆ กี่วัน ย เอ่อตัวแมลง
มาดูอาการดูที่มันลง
ดูตามอาการ อ๋อ
จ้ะ ถ้ามันลงแล้วลายแดงก็ถ้ามันลง
ครับ
ก็มาดูถ้าใบมันหมองหมองแล้วก็มันก็จะมีแล้วก็เอาโทรศัพท์มาเคาะดูก็ฉีด
ครับ เออ
ฉีด
ไรแดงดุไหมแถวนี้
ใช้ ดู
อ๋อ
ดูฉีดฉีดไปสองรอบมันหายไปแล้ว
ครับ ครับ
มัน
เนี่ยเห็นว่าปีที่แล้วต้นนี้ได้เป็นหมื่นเลยนะต้นเดียว
รู้สึกว่ามันจะไม่มี
อืม
ปีนี้กำลังดอกดอกกำลังมา
ปีนี้ดอกกำลังฟอร์มดอกกำลังมา
ฟอร์มดอกกำลังมาแต่ยังไม่นั่นดูสิ
โอ้โฮ ต้นแบบเขาเรียกขยาย
ขยายแตก
ขยายดีมากเลย
ใช่
อ๋อ
กำลังมาแล้วพี่กบนั่นเห็นไหม
ครับ
อืมว่าจะฉีดไทโตไคนินสักอีกสักรอบ
ครับ เออ
ว่าจะฉีดอีกสักรอบ
ความห่างกี่เมตรนะเนี่ย
อันอันนี้เนี่ยแปดเมตรนะพี่กบ
แปดเมตร จากนู้นมานี่อะครับ
จ้ะ
ก็ แปด เมตรเหมือนกัน
จ้ะ
อืม แปดคูณแปด
จะจะปลูกที่เฉพาะที่ว่าต้นที่ไหนมันจะตายก็เลยปลูกมันทับมันเอาไว้
อ
เผื่อื
ม
เผื่อมันจะได้เผื่อมันจะได้พอถ้ามันตายเราก็จะได้ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่
ครับ โอ้ น่ะ เริ่มมีดอกแล้วต้นนั้น
หางแย้
ครับหางแย้มา
ด้วย
หา เออ หางแย้แล้วต้นเนี้ย หางแย้แล้ว
จ้ะ
อันนี้ก็เริ่มแล้ว
นี่เนี่ยพี่กบ
ทุเรียนปราจีนนะเพื่อนๆครับ เป็นแก่งดินสออยู่ปราจีนของพี่เลียบนะฮะ อ่า ใคร
ดูใบ
เอ่อ เขาเรียกว่า
ดอกดอกกับใบก็มาพร้อมกันพี่กบ
ครับ ดอกกับใบมาพร้อมกันเลย
จ้ะ
พี่เลียบทำทุเรียนมีประสบการณ์มาก่อนไหมพี่
ไม่เลย
ไม่เลยหรือเรียนรู้ยังไงอะพี่
จ้ะ เรียนรู้ตาม YouTube เนี่ยเออของจารย์โรจน์เนี่ยดู
ของอาจารย์โรจน์ ครับอืม
ดูประจำก็จะใช้อะไรช่วงไหนช่วงไหนก็ก็ทำตามนั้น
ครับ
เนี่ยดูใบพี่กบดำไม่เห็น
อ๋อ แถวนี้ปลูกทุเรียนเยอะไหมพี่
เยอะเยอะมาก
เริ่มมีแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อ
ไม่ใช่เริ่มมีเขามีสวนใหญ่อยู่
อ๋อ สวนใหญ่ก็มี
อืมแต่เขาใช้อะไรเราก็ไม่
อื้อฮือ
ไม่เคยได้ไป นี่ก็เนี่ย
เขาเขาไม่เคยบอกเรา
จ้ะเขาไม่บอกเรา
เราก็ไม่กล้าไปถามเขา
เขา ใช่
อืม
ก็ไม่สนิทชิดเชื้อแถวแกงดินสอนี่แหละเขามีสวนใหญ่
ครับ อ๋อ นี่ครับ
มันมัน
ดอก
มันยังออกไม่เต็มกิ่ง
อืม
มันยังไม่ทุกกิ่งนี่มันมาแล้วพี่กบเนี่ยมันมาแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ นี่ๆ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยเห็นไหม
ๆมาแล้วเนี่ย นี่ ครับมาแล้วต้นนี้
จ้ะ มันได้อากาศหนาวมันก็เลยมาแต่ว่าถ้าฝนมาก็อีกแหละ
ครับ เอ่อ
จ้ะ
น้ำให้ยังไงช่วงนี้ครับพี่?
ช่วงนี้จะให้น้ำวันเว้นวัน
วันเว้นวัน
จ้ะ
หัวประมาณ
นี่
อัตรากินน้ำเท่าไรครับ?
อันนี้น้ำนี่มันก็คงจะถึงสองร้อยมั้ยสามสิบสามสิบนาที
ครับ ครับ สามสิบ นาที
จ้ะ
อ๋อวันเว้นวัน
สามสิบนาที
สามสิบ นาทีนะครับ
แต่ถ้าแห้งถ้าแห้งทนไม่ไหวจริงๆก็ต้องขยับน้ำขึ้น
ขยับสี่สิบ
จ้ะ
อืม
ขยับน้ำขึ้น
สาม สามสิบ นี่ไม่ตายตัวเนาะ
ไม่ไม่ไม่ตายตัว
ดูตามหน้างาน
จ้ะ
อืม
ตามหน้างานว่าดินเราวันไหนแดดจัดหรืออะไร
พี่เขาขุดร่องนะครับ ขุดร่องระบายน้ำนะครับเพราะปราจีนเนี่ย
แต่ก่อนมันเป็นนาพี่กบ
เป็นนา เมื่อก่อนเป็นนา
จ้ะ
นะครับก็
ก่อนมันเป็นนา
ก็ท ทำแบบเนี้ยนะ คือ
จ้ะมันมัน
ดี
คนนี้ถ้าไม่เราเราไม่ทำร่องมันจะรากมันจะเน่า
ครับ รากเน่า
มันจะแฉะแฉะน้ำ
อืม ปัญหารากเน่าเป็นกันเยอะไหมแถวนี้?
ก็ไม่เขาเป็นไอ้ไฟท็อป
ครับ
ขึ้นต้นมากกว่าแต่รากเน่านี่ยังไม่ค่อยเห็นใครมา
อ๋อ อ่า เปลือกแตกยางไหลใช่ไหมครับ?
จ้ะนั่นแหละ
อ๋อ
มันเป็นธรรมชาติของเขานะ
อา นี่ครับ ครับ โอ้โฮ นี่ นี่ครับ หางแย้แล้วนะครับ
ขึ้นลูกแล้ว
เรียกว่าหางแย้ใกล้จะไหม้แล้วนะครับ
จ้ะอืม
นี่ครับโอ้โฮ
จ้ะ
เออ
นั่นนะ
ถือว่าทุเรียนปีนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นระยอง จันทร์ ปราจีนออกดอกพร้อมกันเลย
จ้ะ ใช่
โอ้โฮ สุดยอดเลย
เออใช่
นะครับ นะครับ ปีนี้
อ่าปีนี้ก็เราก็ต้องทำใจเนาะ
ครับ เออ
เพราะว่าอากาศมันเพิ่งมา
อากาศมัน
อากาศมันเพิ่งมา
เพิ่งมา มาอย่างงี้
จ้ะ
แล้วก็ดอกมาพร้อมกันทุกที่เลย
จ้ะ
ก็อยู่ที่ว่าใครครับ มีวิชา มีเทคนิคดีๆ
นี่ก็กำลังมาเหมือนกัน
ครับ
จ้ะมันกำลังมาที่มันยุบไปที่ฝนตก
อืม เออ
ฝนตกมันยุบไปดอกมันเต็มเลยนะพี่กบแต่ว่าพอฝนตกมา
มันฝ่อ
มัน ใช่
อ๋อ ฝนตกฝ่อหมดเลย
พอหมดเลยจ้ะ
มันได้กระแทกน้ำ
ทีนี้มันก็เลยมาแตกพอให้น้ำก็แตกยอดใหม่
อืม
แล้วเขาก็เอาใหม่อีกนะดอกนะ
ครับมาใหม่ดอกมาใหม่
จ้ะ ดอกเข้ามาใหม่แต่เขาจะยังไงเขาก็ต้องออกน่ะพี่กบ
เออครับ
อืม ยังไงเขาก็ต้องออกหน้าฝนก็นี่นี่ดูดูรอยพี่กบดูรอย
ครับ โอ้โฮ มี
เออดูรอย
ครับ มีมาเริ่มแล้ว
ใช่ อืม
นี่ครับ
ดูรอย
ตุ่มตาดอกมาเพียบเลย ก็ไซโตไคนินโฉบอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าใต้ท้องกิ่ง
ใช่ว่าจะโฉบอีก จ้ะ จ้ะใต้ท้องกิ่งว่าจะโฉบอีก
อืม พี่เอ่อของพี่ปีนี้เนาะพูดถึงว่าทุเรียนเอ่อแก่งดินสออยู่ที่นาดี
จ้ะ
อ่าใครที่อ่าอยากทานทุเรียนของพี่พี่เลียบเนาะ
จ้ะ
อ่าอร่อยไหมปีที่แล้วอร่อยไหมฮะ
อร่อยมีแต่คนชม
ครับ
โอ้ยพี่ทำยังไงมันถึงอร่อยขนาดนี้ล่ะทุเรียน
ทุเรียนแก่จัด
ใช่แก่จัดแล้วก็เนื้อเขากินแล้วมันติดลิ้นอ่ะ
อืม อืม
กินแล้วมันรู้สึกว่าทุเรียนปกติทุเรียนปลาจีนเขาก็ว่าอร่อยอยู่แล้วเนาะ
ครับใช่ทุเรียนดินทราย
แต่ว่าอันนี้มาทำแนวทางของคุณโรจน์นี่มันมันจะตอบโจทย์มันคือทุเรียนมันกินอร่อยมาก
มันเนื้อจะครีมเลยเนาะ
ใช่
อืม
มันจะอร่อยมากเลย
อร่อยมากเพราะว่าเรารู้ว่าอร่อยเพราะสาเหตุอะไรบ้างเราใช้อะไรทางดินนะ
จ้ะ นั่นแหละ
ก็
เขาก็นี่แหละตามที่บอก
ครับอ่ะย้ำอีกทีเดี๋ยวไปดูตรงนู้นนะฮะลงตัวสารปรับปรุงดินนะครับเอ่อที่สวนพี่เลียบนะครับพี่เลียบเอาใช้เองด้วยแล้วก็เผื่อเพื่อนๆใครอยากแบ่งไปไปใช้ก็มาที่พี่เลียบได้เลยนะฮะนี่นะครับของลงแล้วนะครับตรงนี้นะก็ฝากพี่เลียบนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะเชิญชวนเพื่อนๆอยู่ตรงนี้ว่าใคร
จ้ะ ตามต้นคลิป จ้ะ
ต้องการก็อ่า
ค่ะถ้าถ้าใครต้องการผลิตภัณฑ์ของคุณโรจน์ที่ที่ป้าลงไว้เนี่ยก็สนใจก็มาดู
ครับ โทรศูนย์อีกครั้ง
ก็มา ศูนย์เก้าสองแปดเก้าสามห้าสองศูนย์ห้า
ครับโอเคขอบคุณมากเลยนะเพื่อนๆครับขอบคุณพี่เลียบมากๆเลยวันนี้นะครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็ได้มาชมสวนนะสวยขึ้นนะครับทุเรียนมีความสดชื่นมากๆสามปีนะปีนี้ก็นะครับออกลูกออกดอกมาโอเคในในน่าพอใจเนาะปีนี้ดอกมาน่าพอใจปีที่แล้วยังโอเคปี
สามปี จ้ะ ยังยังหลอมแหลม
ล้อมแหลมอยู่แต่ปีนี้มาโอเคใบเบยอะไรดีสมบูรณ์พร้อม
จ้ะ ต้นต้นมันก็รู้สึกว่ามันโตโตมาก
ครับ เหมือนของพี่หาเลยปีนี้เขาพร้อมแล้วเรียกว่าเสือมีเอ่ออะไรนะเสือเสือติดปีกแล้วเสือติดปีกแล้วเหมือนพี่เลียบเลยนะ
นะ เสือติดปีกแล้ว จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้ทุเรียนก็สมบูรณ์มากนะ
จ้ะ
นะก็มีแต่คืออิจฉานะพี่กบไม่มีต้นใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยว
ยังยังไม่มี
เดี๋ยวก็มี
ก็ ถือว่าคนที่มีทุเรียนเก็บผลแล้วเนี่ยได้เปรียบมากนะเพราะว่าราคาเนี่ยตอนนี้จากการฟังข้อมูลก็คือทุเรียนยังมีความต้องการในประเทศจีนเยอะมาก
จ้ะ อืม ใช่
เนาะก็
ก็ผู้คนเขาก็อิจฉาแหละพี่กบ
ครับ ใช่
เขาบอกว่าทำไมทำได้
เนี่ย ครับนี่นะ
ใช่
พี่เลียบนี่เรียนจบอะไรมา
ไม่ได้เรียนจบอะไรเลย
ถึงทำทุเรียนได้ทำเกษตรเรียนจบเกษตรมาไหม
ไม่
อืม
ไม่เลย
ไม่เลย
จบป สี่ธรรมดา
จบป สี่ แต่มีทุเรียนเป็นร้อยต้น
จ้ะ ใช่
ต้นหนึ่งนะถ้าพูดเอาง่ายๆต้นละหมื่นก็พอใจแล้ว
ใช่ พอใจ
แต่นี่ไม่อยู่นะต้นไซส์ขนาดนี้นะผมว่าทุเรียนมีหลัก
จ้ะ
สามหมื่น สี่หมื่น ต่อไปในอนาคตเพราะว่าพี่เลียบเนี่ยปลูกต้นห่าง
จ้ะ
ครับ
ปีหน้านี่คงจะเต็ม
เต็ม
จ้ะ
เต็มที่
ใช่
เออนะครับ
<laughs>
แล้ว ถ้าทุเรียนถึงสิบปีอย่างพี่กบเห็นของอาจารย์โรจน์นะสิบปีตอนนี้ต้นใหญ่อลังการมาก
จ้ะ โอ้ นั่นแหละ
อลังการแบบ
เนาะ
เอ่อปีที่ทำคลิปปีแรกของอาจารย์โรจน์ต้นขนาดนี้แต่ปีนี้มันปีที่สิบแล้ว
จ้ะ จ้ะ
โอ้โหใหญ่
ฝั่งฝั่งนี้ก็จะเข้าเริ่มเข้าหกปีนะพี่กบ
ครับ
ทุเรียนเข้าหกปี
ครับ
ดูต้นดูที่น่ะพี่กบดูที่
ครับเนี่ยไม่จำเป็นต้องปลูกทีนะ
ใช่
ไม่จำเป็น
อืม
นะครับเดี๋ยววันหนึ่งมันชนกันแล้วก็จะ เรียกว่า
ต้องต้องฝั่งนี้นะห่างกว่าฝั่งโน้น
ครับ
จ้ะ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยดี
ฝั่งโน้นก็จะเจ็ดคูณแปดนี่
ครับ เนี่ยขออาจารย์โรจน์ในเจ็ดคูณเจ็ด เจ็ดคูณแปดนี่แหละ
จ้ะ
ก็ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆครับที่ติดตามนะครับฝากพี่เลียบไว้ด้วยนะครับอยู่ที่แก่งดินสอปราจีนบุรีนะครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ